มองหันนี่ก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาใหม่ครับพี่น้อง มองหันมันคายต้องใส่เสื้อแขนยาว เข้าป่าหน่อโจด ภาษามันคายแฮง มาพี่ครับ นำมาเบิ่งก่อน อันนั้นกอโจดอ่ะ
เดินก่อน
เห็นมาบ้างอ่ะ
เดินก่อน
มันจะถอนแตงบ่ อ่ะ ยังมา ยังมา โอ้ย มีบ่เนาะ ลงหมดเลย
แดงลงหมดนะ
เดินก่อนป่ะ
แล้วบ้านเดินไปเล่นตรงนู้นนะ
ค่อยๆ เดิน โอ้ หน่อไม้ เอ้า มีตัวนี่ ในตะกร้าอยู่ไหน โอ้ ลวก ลวก เดี๋ยวเอาว่างก่อน นี่ อ่ะ นี่หน่อไม้นี่ดิ มีตัวนี่ดิ เนี่ย โอ้ เนี่ย เอากล้องมาซูมดูดิ หน่อโจดพี่น้อง เบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ นี่ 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 กล้องซูมมาเบิ่งนี่ เห็นบ่ หน่อโจด นี่คือมันหน่อโจดครับ นี่ มากินนำหัวหน้า เนี่ย เอาบักใหญ่เด้ เอาใส่ตะกร้า นี่ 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 โอ้ เป็นซ้อนได้เด้ เนี่ย เดินเข้ามา เนี่ย มาดูใกล้ๆ เนี่ย พี่น้องมึงเอานี่ แจ็คนอนี่ มึงเอา เห็นบ่นี่ หนึ่ง
ชี้ เอามือชี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อ ตอนซ้อนครับ ตัวนี้หักเอามันยาวผล โอ้ หกหน่อพี่ตัวนี้ นี่ นี่ อุ้ย เอาเดียวพอเลยตัวนี้ นะ จังจัง อ่ะ ใส่ตะกร้า โอ้ งามเลย เออ โอ้ ขาดตาย ตัวนี้มันใหญ่อยู่ ไว้มันใหญ่ อายุหันละ เดี๋ยวไอ้เบิ่งฟังนี่ก่อน จ้อง โอ้ย สองหน่อเพิ่นตัวนี้ อุ้ย ไหนลองดิ นี่มาเบิ่งความเนียนของมันนี่
เอาไปถ่าย
นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ หน่อใหม่ หน่อหนึ่ง โอ้ หน่อนี่หน่อนำดินได้นี่ อื้อหือ คอขาด ขาดแล้ว อ่ะ ถามหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง ยาวนะนี่นะ ครับ ยามนี้ก็ช่วงหว่านข้าวแล้วนะครับเนาะ ช่วงหว่านข้าวแล้ว ข้าวก็สิเขียวๆ แน่ ความสมดุลของธรรมชาติครับพี่น้อง มันก็สิประมาณนี้ล่ะ หน่อไม้ครับ หาอยู่หากินตามภาษาคนอีสานครับเนาะ แล้วก็อันนี้ไปท่งนาครับ อีกจักหน่อยนี่แมงดาครับ แมงดาสิมาอยู่ แมงดาสิมาไข่นำกอมันนี่ นี่สามารถเอาไปตำแจ่วได้นะครับเนาะ นอกจากแมงดาแล้ว กกไม้ครับ ช่วงนี้ต่อครับ ต่อหัวเสือทางอีสานนี่ ช่วงนี้ต่อนี่ถือว่าเป็นราคานะครับเนาะ ถือว่าเป็นราคาครับเนาะ เดี๋ยวยังไงก็เบิ่งกันยาวๆ เลยครับเด้อ ไปเบิ่งอีกกอสองกอก็สิเมือแล้วละ มันคันครับ โอเคเนาะ พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับ จากที่ไปหาหน่อไม้แล้วนะครับเนาะ ก็สิเมือครับมื้อนี้ เนี่ยมาเห็นของดีครับ ผักติ้ว ผักติ้วมีแต่ยอดงามๆ มาถ่ายมึงไกลๆ นี่ นี่ มึงที่ละครับ ผักติ้วนี่ โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ สิเอาไปใส่แกงเห็ดมื้อนี้ครับ พ้อกันแน่นอน เดี๋ยวเก็บสักบาทก่อน ต้นผักติ้วเอ้ย นะ
ฉันชอบ
โอ้ย
สวยมาก ยาย ยาย
เก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ด ไปใส่เบ็ด เอาปลาพี่น้องเนาะ โอ้ย นะ ไปเนาะ ไม่ขวิดหรอก แม่ก็อยู่ จะขวิดได้ไง เอ้ย แน่ อุ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ผักติ้ว แดงจึ่งขึ่ง พ้อกันโอกาสหน้าครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย โชคดีมีชัยสุขคนครับ